สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada ครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยนะครับหุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่ 17 นะครับมกราคม 2568 นะ หุ้นไทยก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับเสาร์อาทิตย์ก็หยุดนะครับหุ้นไทยนะขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับ หุ้นไทย 2-3 รอบนะให้ระมัดระวังด้วยนะครับลุ้นลม เพื่อความบันเทิงได้ยิ่งดีนะครับประมาณนี้เราค่อยไปรอรอบสุดท้ายกันนะครับรอบเย็นนะ3 รอบเนี่ยเก็บทุนไว้ก่อนกอดทุนไว้แน่นๆก่อนนะครับ ครับอย่ามาเล่นมันเลย3 รอบแรกนะไปรอเล่นรอบสุดท้ายนะครับประมาณนี้นะ สำหรับใครชอบค่อยว่ากันไปนะครับ901นะถ้าเกิดใครชอบใครไม่ชอบก็หยุดเลยนะครับกอดทุนไว้นะ901นะครับ92 02 93 03 94 04 95 05 96 06ไม่ถึง06นะลืมไป91นะครับ01นะครับแล้วก็90ด้วยนะครับ ตามนี้นะ ใครชอบพยายามไปใช้นะครับรอบเช้าเนี่ยนะเพราะว่าหุ้นเปิดมันมีความเสี่ยงสูงนะครับประมาณนี้ครับ เสี่ยงความพังเสี่ยงกับ <laughs> ลำพังเสี่ยงกับช่อง9อยู่แล้วนะ <laughs> ยังมาเสี่ยงกับเปิดปิดอีกนะหุ้นเปิดอีกจับยากนะให้ไว้ก่อนนะครับให้ระมัดระวังไม่ต้องเล่นนะดีที่สุดนะ กอดทุนไว้ก่อนนะครับใจเย็นๆนะ รอหุ้นเปิดรอหุ้นปิดหุ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับประมาณนี้นะครับ วินนะครับ เน้นที่9นะ ลอง0ใครชอบ9ก็จัดไป ชนเท่านั้นชอบเท่านั้นถึงเอาไปใช้นะ อันไหนมันมีความ อาจารย์ก็เคยเหมือนกันแหละว่าจะไม่เล่นรอบนี้อะไรเงี้ย ใจมันร้อนรนนะต้องหนีไปทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นทำอย่างอื่น แทนให้มันลืมรอบนี้ว่างั้นเถอะนะเพราะฉะนั้นก็พยายามเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะครับประมาณนี้นะ ไม่ก็คือไม่นะครับ จัดก็คือจัดนะครับประมาณนี้นะครับครับ โชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ